ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนทุกๆคนนะคะมาพบกับศิลปะกับคุณครูจูนกันต่อเลยนะคะเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะเราเรียนเรื่องวงจรสีกันไปแล้วนะคะนักเรียนรู้จักแล้วนะคะว่าวงจรสีเนี่ยประกอบไปด้วยสีอะไรบ้างนะคะโดยแม่สีทั้ง3สีนั่นก็คือสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ ซึ่งแม่สีทั้ง3สีนะคะก็สามารถที่จะผสมสีได้มากมายหลายสีเลยวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเพิ่มเติมกันต่อนะคะในเรื่องของสีคู่ตรงข้ามนะคะซึ่งสีคู่ตรงข้ามเนี่ยก็จะอยู่ในวงจรสีนั่นแหละค่ะแต่ว่าสีคู่ตรงข้ามนะคะถ้าเราจะนำมาใช้มันก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะถ้าเกิดว่าใช้ได้อย่างปริมาณที่ถูกต้องก็จะทำให้ภาพดูสวยงามนะคะ ซึ่งสีคู่ตรงข้ามนะคะก็จะมีทั้งหมด6คู่สีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ
สีคู่ตรงข้าม หรือคู่สี Complementary Colors คือ สีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกันบนวงจรสี ให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง วงจรสีคือสีในแต่ละขั้นมารวมกันได้แก่ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง อันนี้เป็นสีขั้นที่หนึ่งหรือแม่สี สีเขียว สีส้ม สีม่วง คือสีขั้นที่สอง เกิดจากแม่สีมาผสมกัน และสีขั้นที่สามได้แก่ สีส้มเหลือง สีส้มแดง สีม่วงแดง สีม่วงน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน และสีเขียวเหลือง สีคู่ตรงข้ามมีทั้งหมด 6 คู่ คือ สีคู่ที่ 1 สีเหลือง Yellow ตรงข้ามกับสีม่วง Purple สีคู่ที่ 2 สีแดง Red ตรงข้ามกับสีเขียว Green สีคู่ที่ 3 สีน้ำเงิน Blue ตรงข้ามกับสีส้ม Orange สีคู่ที่ 4 สีส้มเหลือง Orange Yellow ตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน Purple Blue สีคู่ที่ 5 สีส้มแดง Orange Red ตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน Green Blue สีคู่ที่ 6 สีเขียวเหลือง Green Yellow ตรงข้ามกับสีม่วงแดง Purple Red หน้าที่ของสีคู่ตรงข้าม คือสร้างความโดดเด่นในผลงานศิลปะ ทำให้ผลงานมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และนี่คือตัวอย่างภาพสีคู่ตรงข้าม สีม่วง เหลือง สีเขียว แดง สีน้ำเงิน ส้ม
สีคู่ตรงข้าม 3 คู่หลักนะคะ ที่นักเรียนจะต้องจดจำนะคะ คู่แรกก็คือสีเหลืองนะคะกับสีม่วงค่ะ คู่ที่2นะคะก็คือสีแดงกับสีเขียวค่ะ และคู่สุดท้ายนะคะก็คือสีน้ำเงินกับสีส้มค่ะ ซึ่ง 3 คู่นี้จะเป็นคู่หลักนะคะ ที่นักเรียนควรจะต้องจดจำกันนะคะ มาดูวิธีการสร้างผลงานศิลปะโดยใช้สีตรงข้ามกันค่ะ เริ่มต้นนะคะจากการวาดรูปร่างนะคะที่เราต้องการจะวาดก่อนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจูนจะวาดเป็นรูปปลานะคะ ครูจูนจะเริ่มจากสี่เหลี่ยมแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนหน้าเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ส่วนหางเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็จะวาดลวดลายนะคะทำให้เกิดเป็นช่องเพื่อที่เราจะใช้ช่องนี้นะคะ ในการระบายสีค่ะ แล้วก็วาดลงไปนะคะ แต่ว่าช่องไม่ต้องเล็กมาก ไม่ต้องถี่มากนะคะ เพราะว่าสีที่เราใช้เป็นสีชอล์ก ถ้าเกิดว่าเราวาดเล็กหรือช่องเล็กมากเกินไปเนี่ย จะทำให้เราระบายสีได้ยากค่ะ เมื่อเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีที่เราจะใช้คุณครูจูนเลือกคู่สีสีเขียวกับสีแดงค่ะ ซึ่งเป็นสีคู่ตรงข้ามอีกหนึ่งคู่นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเลือกคู่ไหนก็ได้นะคะ ที่นักเรียนชื่นชอบ อาจจะเป็นม่วงกับเหลืองก็ได้ หรือจะเป็นน้ำเงินกับส้มก็ได้ค่ะ คุณครูจูนเลือกสีเขียวนะคะ สามารถใช้สีเขียวได้ ทุกเขียวเลย ไม่ว่าจะเป็นเขียวอ่อนหรือเขียวเข้มนะคะ ที่เรามีอยู่ นี่ แล้วก็เราทาสีเขียวให้เสร็จก่อน แล้วเราก็เว้นช่องส่วนที่เราจะทาสีแดงเอาไว้นะคะ แล้วก็ค่อยมาลงสีแดงกันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ดินสอ EE นะคะ ตัดเส้นค่ะ เราไปตัดเส้นกันเลย เวลาตัดเส้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ค่อยๆนะคะ ย้ำนะคะ ดินสอ EE ให้เข้มๆเลย เพื่อเน้นนะคะ ให้ดูว่าแต่ละช่องนี่เป็นสีอะไรค่ะ เวลาเราใช้ดินสอ EE นะคะ เราจะไม่ลากทีเดียวนะคะ เราจะย้ำไปย้ำมานะคะ เพื่อทำให้สีของ EE นี้มีความเข้ม ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนค่ะ ในการตัดเส้นนะคะ จะช่วยทำให้ผลงานของเรานะคะ มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นพื้นหลังนะคะ เราจะใช้สีที่เป็นสีเขียวนะคะ มาระบายโดยหมุนเป็นวงกลมค่ะ ทาให้ทั่วเลยเพื่อทำให้พื้นที่ส่วนที่เป็นพื้นหลังนะคะ ไม่รู้สึกว่าว่างจนเกินไปนะคะ หรือเรียกว่าเป็นแบล็กกราวด์ด้านหลังนะคะ ทำให้ภาพดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ และเราก็มาตัดเส้นเก็บความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทำให้ผลงานออกมาสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผลงานสำเร็จค่ะ ค่ะสำหรับภาระงานนะคะในวันนี้นะคะ คุณครูจูนจะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพโดยใช้สีคู่ตรงข้ามนะคะ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะ แต่ว่าผลงานของนักเรียนนะคะ จะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ ให้นักเรียนเลือกใช้สีเพียงแค่1คู่สี อย่างเช่น เราเลือกสีแดงคู่กับสีเขียวใช่ไหมคะ ก็จะมีโทนสีแดงนะคะ จะเป็นแดงไหนก็ได้นะคะ เขียวไหนก็ได้นะคะ เพียงแค่2สีนี้นะคะ ลงไปในภาพของนักเรียนนะคะ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายภาพส่งผลงานมาให้คุณครูจูนดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจูนก็จะขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะสำหรับเรื่องสีคู่ตรงข้าม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ